สวัสดีทุกๆท่านที่รอฟังนะคะ นิยายเรื่องเทพกระบี่มรณะค่ะ เรามาถึงตอนที่ สองร้อยเก้าสิบหก แล้วนะคะ เมื่อเห็นว่าดาบของเขานั้นโดนป้องกัน ศัตรูก็ร้องตกใจออกมา ก่อนที่จะดึงดาบกลับไปเพื่อที่จะฟันไปที่เจี้ยนเฉินอีกครั้งหนึ่ง กระบี่ของเจี้ยนเฉินนั้นกระพริบหายไปอีกครั้ง ทำให้คนอื่นๆได้ยินเพียงเสียงของกระบี่ที่พุ่งมาที่พวกเขาอย่างรวดเร็วเท่านั้นแม้ว่าจะมีดินบังการมองเห็นของเขาอยู่ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขา มันก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อความสามารถในการต่อสู้ของเขามากนัก ในพริบตาเดียว เจียนเฉินแล้วก็คนอื่นก็ผลัดกันโจมตีหลายครั้ง ก่อนที่เขาจะอาศัยจังหวะได้เปรียบที่คนอื่นแทงไปที่ข้างหน้าด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ไปที่คอของชายคนหนึ่ง กระบี่นั้นรวดเร็วมากและมันก็พุ่งไปถึงข้างหน้าของชายคนนั้นทันที ปราณกระบี่จำนวนมหาศาลได้กระเพื่อมออกจากปลายกระบี่ แล้วก็เริ่มกัดกินไปที่คอของเขา ชายคนนั้นร้องออกมาอย่างขวัญหาย แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขา ในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย เขาก็เอาอาวุธเซียนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขาเอามันขึ้นมาบังที่คอ แล้วก็เตะเจียนเฉินออกไปในทันทีกระบี่วายุโปยแทงไปถูกดาบของชายคนนั้น จนเป็นรอยสีขาวลึก ในขณะที่มือซ้ายของเจี้ยนเฉินก็กระแทกลงไปที่ขาของชายคนนั้นด้วยพลังเซียนปริมาณมหาศาล แกลก เสียงกระดูกหักดังออกมาจากขาของชายคนนั้นทันที แรงจากการโจมตีส่งให้ชายคนนั้นลอยกระเด็นออกไปจากเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินนั้นใช้โอกาสนี้กระโจนออกมาจากฝุ่นดินที่ล้อมเขาเอาไว้ แล้วก็จ้องไปที่คนที่โจมตีเขา เขาเห็นชายวัยกลางคนที่อยู่ในชุดสีน้ำตาลที่มีดวงตาเล็กแต่ค่อนข้างดุร้าย เขามีเครายาวและถือดาบที่ยาวเกือบเท่าความสูงของเขา เจียนเฉินจ้องมองชายผู้นั้นอย่างเย็นชา ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่มีเซียนปัตตภีที่ลอบโจมตีคนอื่นจากด้านหลังเมื่อได้ยินดังนั้นชายวัยกลางคนก็พ่นลมออกมาทางจมูก ฮึ อย่าอ้างความชอบธรรมแบบนั้นเลย นี่มันเป็นการคัดเลือกทางธรรมชาติ ใครก็ตามที่ได้รับชัยชนะสุดท้ายก็คือผู้ชนะ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตาม ชายคนนี้จ้องไปที่เจี้ยนเฉิน แล้วก็พูดออกมา เจ้าหนุ่ม เจ้าไม่ได้ดูแก่มาก แต่ความแข็งแกร่งของเจ้านั้นเหลือเชื่อจริงๆ เจ้าหนุ่มขนาดนี้แต่ก็ยังเป็นถึงเซียนปัตตภีแล้ว ขอบคุณสำหรับคำชม เจียนเฉินนั้นยิ้มออกมา ในตอนเนี้ยเจ้าอยากจะให้ป้ายของเจ้ากับข้าเอง หรือจะให้ข้าไปเอามันมาด้วยตัวเองจากเจ้าล่ะ เจ้าช่างโอหังนักที่ต้องการจะเอาป้ายของข้า ขอข้าดูความแข็งแกร่งของเจ้าหน่อยสิว่ามากพอที่จะทำแบบนั้นหรือไม่ ชายคนนี้พ่นลมออกมาจากทางจมูกก่อนที่จะเหวี่ยงดาบเพื่อเตรียมตัวที่จะต่อสู้อีกครั้ง ในเวลาเดียวกันพลังเซียนธาตุดินจำนวนมากก็เริ่มควบแน่นอยู่ที่ร่างกายของเขาเหมือนชุดเกราะทำให้เขามีการป้องกันที่แข็งแกร่งมากขึ้น กระบี่ของเจียนเฉินนั้นรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อในชั่วขณะเดียวการโจมตีจากกระบี่เพียงกระบวนท่าเดียวของเขาก็เห็นเหมือนมันนั้นออกมาจากหลายมุมภาพติดตาของแต่ละกระบี่ยากที่จะบอกได้ว่าอันไหนของจริงหรือปลอมในตอนนี้ภายใต้การโจมตีของเจี้ยนเฉินชายวัยกลางคนก็แทบไม่มีเวลาที่จะหายใจเขาถอยกลับอย่างยากลำบากร่างของเขาเต็มไปด้วยรอยกระบี่ในขณะที่เกราะพลังเซียนธาตุดินของเขาก็เกือบจะถูกทำลายมันคงอยู่ได้อีกไม่นานนักชายผู้นี้นิ่งอึ้งไปในตอนนี้เขาไม่คิดว่าเจียนเฉินจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นเซียนปัตตภีก็ตามแม้ว่าเขานั้นจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเดียวกันแต่เขาก็สู้เจียนเฉินไม่ได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกระบี่ของเจียนเฉินกระบี่นั้นเร็วเกินไปกว่าที่เขาจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ได้ทันและภาพติดตาของกระบี่ก็ทำให้เขาตกอยู่ในความมึนงง เมื่อรู้ว่าเขานั้นเทียบไม่ได้เขาจึงล้มเลิกที่จะสู้เขาหลอมรวมกับพื้นดินให้หายไปจากสายตาเพื่อที่จะหลบหนีการเคลื่อนไหวแปลกๆของชายผู้นี้ทำให้เจียนเฉินก็นิ่งไปเมื่อเห็นว่าชายคนนี้หายจากสายตาลงไปที่พื้นดินเจียนเฉินก็ตกตะลึงนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นวิธีการหนีแบบนี้ทักษะการหนีของชายคนนี้ไม่ได้ทำให้ตัวตนของเขาหายไปอย่างสิ้นเชิงทุกการเคลื่อนไหวของเขาจะสังเกตเห็นได้ถึงดินกองเล็กๆที่โผล่ขึ้นมาเป็นทางใครก็ตามที่มีสายตาที่แหลมคมก็สามารถที่จะตรวจจับได้เจียนเฉินเสยะยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะกระโจนออกไปสามสิบเมตรกลางอากาศจากนั้นเขาก็ใช้กระบี่วายุโปยที่ส่องแสงของเขาแทงลงไปที่กองดินเล็กๆที่ปูดขึ้นมาด้วยความเร็วสูง ฉึกในขณะที่กระบี่นั้นแทงลงไปที่พื้นดินเลือดก็พุ่งเหมือนน้ำพุไปบนอากาศปราณกระบี่ของเจียนเฉินแทงถูกชายวัยกลางคนชายคนนี้ไม่มีเวลาที่จะมาตกใจเขาพยายามที่จะเคลื่อนที่ให้ไวขึ้นเพื่อที่จะหนีในตอนนี้เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งก่อนแล้วเขาก็มุดลึกลึกลงไปในพื้นดินมากกว่าเดิมเพื่อที่จะให้เจียนเฉินจับเขาไม่ได้เจียนเฉินนั้นไม่สามารถบินในอากาศได้เขาสามารถร่อนอยู่กลางอากาศได้ชั่วขณะโดยใช้พลังงานเซียนจำนวนมากเขาร่อนอยู่สามสิบเมตรกลางอากาศจากนั้นสายตาที่เย็นชาของเขาก็มองลงไปบนพื้นดินเพื่อที่จะมองหาทิศทางที่เป็นไปได้ที่ชายวัยกลางคนคนนั้นจะหนีไป การที่เขาดำลึกลงไปทำให้เจียนเฉินไม่สามารถตรวจจับเขาได้ ในเสี้ยววินาทีต่อมากองหญ้าเล็กๆก็ขยับเล็กน้อย เจียนเฉินจึงแทงลงไปอย่างไม่ลังเล ในขณะที่ปราณกระบี่ของเขาก็เริ่มครอบคลุมบริเวณนั้น ปราณกระบี่กระจายอยู่ทั่วบริเวณ เหมือนน้ำในถังที่สาดกระจายไปทั่ว เจ้าสารเลว อย่าให้มันมากไปนัก ชายคนนี้ตะโกนออกมาในขณะที่เขากระโจนออกมาจากพื้นดินด้วยเลือดที่ชุ่มไปทั้งร่างของเขา เจียนเฉินลดระดับลงมาบนพื้น แล้วก็พุ่งไปที่ชายคนนั้นโดยที่ไม่ได้พูดอะไร ชายวัยกลางคนคนนี้ ได้รอบโจมตีเขาก่อนหน้านี้ และถ้าไม่ใช่เพราะว่าชายผู้นี้นั้นไม่ได้แข็งแกร่งมาก ดาบของเขาก็คงจะฆ่าเจียนเฉินตายไปแล้ว นอกเหนือไปจากนั้น ชายวัยกลางคนยังเป็นเซียนปัตตภีที่ทำอะไรอย่างรอบคอบ ด้วยเวลาที่ผ่านไปสิบเดือนนั้น ชายคนนี้ต้องเก็บป้ายไปได้เยอะแยะแน่ ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เจียนเฉินต้องการ เจ้าสารเลวเอ้ย ข้าจะจดจำวันนี้ไว้ ข้าจะกลับมาเอาคืนเป็นร้อยเท่าเลย ชายคนนี้สบถออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว เขาไม่ลังเลจะดิ่งลงไปที่พื้นดินแล้วก็หายไปจากสายตา เจ้าคิดจะไปไหนกัน เจี้ยนเฉินพูดออกมา เขากดดันให้ชายคนนั้นออกมาจากพื้นดินอย่างยากลำบาก ด้วยกระบี่ของเขาอีกครั้ง กระบี่ของเจียนเฉินร้ายลำอยู่ในมือของเขา ในขณะที่ปราณกระบี่ปริมาณมหาศาลก็ส่งตรงไปโจมตีที่ชายผู้นั้น ดินกระจายขึ้นไปในอากาศ ในขณะที่เลือดก็พุ่งออกมาจากใต้ดิน ในตอนที่ชายคนนั้นกำลังจะใช้ทักษะมุดลงดินเพื่อที่จะหนี เขาก็ยังไปได้ไม่ลึกนัก ทำให้เจียนเฉินเห็นการเคลื่อนไหวของเขา ทำให้เจียนเฉินโจมตีออกไปอย่างนั้นได้ ชายคนนั้นก็ถูกกดดันให้ออกมาจากพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เจียนเฉินไม่ปล่อยให้เขาได้หายใจ และปราณกระบี่ของเจียนเฉินก็ปกคลุมไปทั่วบริเวณที่ชายคนนั้นยืนอยู่ ชายคนนี้พยายามเตรียมการรับการโจมตี แต่เนื่องด้วยการที่เขาได้รับบาดเจ็บหนัก เขาจึงช้ามาก ในตอนนี้เขาไม่ได้ว่องไวเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว เขาสามารถป้องกันการโจมตีจากกระบี่สองครั้งแรกได้ ก่อนที่จะถูกกระบี่ที่สามโจมตีไปที่ไหล่ของเขา เขาทนความเจ็บปวดที่เต็มไปที่ไหล่ของเขา ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ในตอนนี้เองการโจมตีที่สี่ก็พุ่งเข้ามาที่เขา ชายคนนี้ตื่นตระหนกแล้วก็ฉากหลบไปข้างๆ ทำให้กระบี่พุ่งผ่านลำคอของเขาไปอย่างไม่เป็นไร อย่างไรก็ตาม ก่อนที่ชายคนนี้จะทันตั้งตัว กระบี่ก็เลื่อนมาที่คอของเขาแล้วก็ถูกฟันลงไป ฉึก เลือดอีกสายก็พุ่งออกไปในอากาศ ในขณะที่หัวของชายคนนี้ก็ถูกตัดออกทำให้เลือดสาดกระเซ็นไปทุกที่ เจียนเฉินเอาเข็มขัดมิติออกมาจากชายผู้นั้น แล้วก็นับป้ายได้ทั้งหมด สี่ร้อย อัน นอกเหนือไปจากนั้นก็มีบัตรม่วงอยู่อีกหนึ่งใบ แกนอสูรระดับสี่สามอัน แล้วก็เหรียญม่วงอีกหลายร้อยเหรียญ นี่เป็นกำไรที่มหาศาล หลังจากที่เก็บทุกอย่างไปหมดแล้ว เจียนเฉินก็ออกจากตรงนั้นไป เจียนเฉินนั้นเดินทอดน่องไปในทุ่งแล้วก็เก็บป้ายไปได้เรื่อยๆ จากการเดินทางของเขา แต่มันก็ไม่ได้กำไรมากมายเหมือนที่เขาได้ป้ายมาจากชายคนที่เพิ่งได้มาครั้งที่แล้ว หลังจากที่เดินทางผ่านไปมาได้สามวัน แม้ว่าเขาจะเจอกับผู้เข้าแข่งขันนับไม่ถ้วน แต่ป้ายของพวกเขาทั้งหมดก็ถูกใครบางคนนั้นยึดไปแล้ว และพวกเขานั้นก็มีเพียงชีวิตเหลือรอดเท่านั้น สามวันต่อมา เจียนเฉินผ่านทุ่งไปแล้วก็มาถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ หญ้าแต่ละต้นสูงครึ่งหนึ่งของความสูงคน ทำให้มองเห็นระดับต่ำกว่าเอวได้ยากมาก ในทุ่งหญ้ามีงูพิษที่ซ่อนอยู่นับไม่ถ้วน ยังมีงูพิษที่ตัวกว้างถึงหนึ่งเมตร ที่มีพิษร้ายแรงอีกด้วย พิษของมันสามารถฆ่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษได้ ในเวลาแค่สองชั่วยาม พวกมันพรางตัวอยู่อย่างกลมกลืน ในหญ้าอย่างไม่ไหวติง พวกมันไม่แม้แต่จะส่งเสียงอะไรออกมาเลย ด้วยการที่มีหญ้าอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้ไม่มีใครเห็นงูพิษพวกนี้ได้ ขาของเจียนเฉินรู้สึกได้ถึงรอยกัดเป็นครั้งคราว แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หมื่นต้านพิษทำให้เขาต้านทานพิษได้ ในตอนเนี้ยเสียงลมวีดวิวดังผ่านอากาศออกมา สายตาของเจียนเฉินก็หลีเล็กน้อยอย่างเย็นชา ในขณะที่กระบี่วายุโปยก็ปรากฏขึ้นมา เพื่อที่จะป้องกันการโจมตีนั่น เกล้ง แรงกระตุ้นรุนแรงส่งผ่านมาที่แขนของเจียนเฉินจนชา เขามองไปที่วัตถุที่เข้ามาปะทะ แล้วก็เห็นลูกดอกหน้าไม้ที่ทำมาจากเหล็กกล้าบริสุทธิ์ ที่ตีมาด้วยวิธีพิเศษที่ทำให้มันแข็งแกร่งมากกว่าปกติ วูช เสียงลมแหวกอากาศอีกเสียงดังออกมาอีกครั้ง ลูกดอกหน้าไม้ขนาดเท่าแขนหนึ่งข้าง พุ่งออกมาจากพุ่มไม้ไปที่เจี้ยนเฉิน กระบี่วายุโปยของเจี้ยนเฉินร่ายลำอยู่ในอากาศ ในขณะที่มันปะทะกับลูกดอกหน้าไม้ ทำให้การสั่นสะเทือนส่งมาถึงเจี้ยนเฉินอีกครั้ง แล้วก็ทำให้แขนของเขานั้นชา หลังจากที่ป้องกันลูกดอกหน้าไม้ได้แล้ว เจียนเฉินก็กระโจนขึ้นไปในอากาศ แล้วก็พุ่งไปในทิศทางที่ลูกดอกของหน้าไม้นั้นพุ่งมา ในระหว่างช่วงเวลานั้นหน้าไม้ก็ยิงมาที่เจี้ยนเฉินเรื่อยๆ เจี้ยนเฉินพยายามที่จะหลบการยิงมาแต่ละครั้ง โดยที่ไม่ได้ป้องกัน ในระหว่างทางก็มีลูกดอกของหน้าไม้สิบดอกที่ทำให้เจี้ยนเฉินต้องป้องกันแล้ว และลูกดอกหน้าไม้อีกยี่สิบดอกที่เขาหลบได้สำเร็จ เจี้ยนเฉินนั้นมาถึงตรงที่ลูกดอกหน้าไม้พุ่งมาอย่างรวดเร็ว แล้วเขาก็เห็นหน้าไม้สามอันซ่อนอยู่ในพุ่มหญ้า ในขณะที่มีชายวัยกลางคนห้าคนกำลังวุ่นที่จะเติมลูกดอกให้มันอยู่ เจี้ยนเฉินนั้นเห็นหน้าไม้แบบนี้มาก่อนในเมืองเวก พวกมันค่อนข้างมีคุณภาพสูง แรงที่หน้าไม้ยิงออกไปนั้นค่อนข้างรุนแรง ถึงขนาดทะลุสัตว์อสูรระดับสองได้ ในการยิงเพียงแค่นัดเดียว และมันมีความสามารถที่จะสังหารสัตว์อสูรระดับสี่ได้ และแม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษยังไม่อาจป้องกันการโจมตีจากหน้าไม้พวกนี้ได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เจี้ยนเฉินคิดไม่ถึงก็คือคนเหล่านี้เอาเครื่องมือมาที่นี่ได้อย่างไรกันตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อเห็นว่าเจี้ยนเฉินนั้นไม่ถูกโจมตีและกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าจะยิงลูกดอกหน้าไม้ออกไปก็ตาม ชายเหล่านั้นที่กำลังเติมลูกหน้าไม้อยู่ก็ขวัญหาย บ้าเอ้ย นี่มันเซียนปัตตภี พวกเราออกไปจากที่นี่กัน หนึ่งในชายคนหนึ่งก็ตะโกนใส่คนอื่น พวกเขาทิ้งหน้าไม้ทั้งสามอันแล้วก็แยกกันไปคนละทิศละทาง เพื่อที่จะให้เจียนเฉินนั้นไม่สามารถจับพวกเขาได้พร้อมๆกัน แล้วก็เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของพวกเขา มีเพียงเสียงปัตตภีเท่านั้นที่สามารถฝ่าหาลูกดอกหน้าไม้เหล่านี้มาได้ เจียนเฉินนั้นเค้นเสียงเย็นชาออกมา เขาเพ่งสมาธิไปที่ปราณกระบี่ของเขา เพื่อให้มันยืดออกมาจากนิ้วทั้งสองของเขา ปราณกระบี่พุ่งออกมาจากนิ้วของเขาแล้วก็ลอยไปที่หนึ่ง ให้พวกนั้นด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ก่อนที่จะทะลุผ่านคอพวกเขาเหลือไว้เพียงรูเล็กๆ เจียนเฉินยิงปานกระบี่ออกไปอีกสี่ครั้ง ไปที่ชายผู้ที่กำลังหลบหนีไปในไม่ช้า ร่างของพวกเขาก็หล่นลงที่พื้น แล้วเจี้ยนเฉินก็เข้าไปสำรวจเข็มขัดมิติของพวกเขา หลังจากนั้นเจียนเฉินก็เก็บป้ายทั้งหมด สามสิบ อันจากพวกเขาด้วยสีหน้าที่พึงพอใจ สำหรับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ห้า คนที่สามารถเก็บป้ายมาได้ถึง สามสิบ ป้าย ก็นับเป็นงานที่ยากแล้วสำหรับพวกเขา พวกเขาสามารถฆ่าคนได้นับไม่ถ้วนในบริเวณนี้ด้วยหน้าไม้ โอกาสที่ทุกคนที่มีระดับต่ำกว่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่จะรอดได้นั้นก็มีต่ำกว่าหนึ่งในร้อยเสียอีก ในวันที่สอง เจียนเฉินนั้นก็ผ่านทุ่งหญ้าไปได้แล้วก็มาพบเข้ากับรอยเท้าของคนจำนวนมาก เจียนเฉินมองไปตามรอยเท้าแล้วก็คาดคะเนว่ากลุ่มนี้ต้องมีคนประมาณหนึ่งร้อยคน และไม่ใช่กลุ่มเล็กๆ เจียนเฉินนั้นตามรอยเท้าของพวกเขาไป มาจนถึงเทือกเขาที่ลาดชัน เทือกเขาแห้งแล้งและไม่มีแม้แต่ต้นหญ้า ยอดเขาดูเหมือนกับดาบที่กระจายออกไปในท้องฟ้าสีคราม และมันก็ดูอันตรายมากที่จะปีนขึ้นไป เจียนเฉินตรวจสอบดูร่องรอยอีกครั้ง แล้วก็เริ่มปีนขึ้นไปบนเทือกเขา ในตอนที่เขาเริ่มปีน เจียนเฉินก็ได้ยินเสียงการต่อสู้ดังขึ้นมารางๆจากที่ไกลๆ เจียนเฉินนั้นสำรวจดูรอบๆบริเวณ แล้วก็เห็นที่พักอาศัยหลายหลังในภูเขา แต่เขาก็ไม่เห็นว่าการต่อสู้นั้นจะเกิดขึ้นที่ไหน เสียงดังสะท้อนไปทั่วบริเวณ ทำให้ยากมากที่จะบอกว่าเสียงนั้นมาจากที่ไหน เจียนเฉินตั้งใจสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆ เขาต่อไป ในที่สุดสายตาของเขาก็หยุดไปที่ยอดเขาสูง ห้าสิบ เมตร เจียนเฉินนั้นกระโจนไปที่นั่นทันที ที่ยอดเขาเจียนเฉินเห็นคนกลุ่มใหญ่ที่กำลังต่อสู้กัน อยู่ห่างออกไป ห้า กิโลเมตร ที่ด้านหน้าของกลุ่มหนึ่ง มีชายสวมเสื้อฟ้าผู้หนึ่งกำลังเคลื่อนไหวในกลุ่มศัตรูอย่างรวดเร็ว จนแม้แต่ศัตรูก็แตะต้องเสื้อของเขาไม่ได้ แต่ละการโจมตีของเขาก็จะทำให้ศัตรูล้มตายไปทีละคน สายตาของเจียนเฉินเป็นประกายหลายครั้ง ในขณะที่เขานั้นก็ดูคนพวกนั้นกำลังต่อสู้กันอยู่ ชายผู้นั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเซียนปัตตภีธาตุลม กำลังฆ่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษหลายร้อยคนอย่างสบายๆ การต่อสู้ดำเนินไปสักพักหนึ่ง จนกระทั่งมีเพียงเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ยี่สิบ คนที่ยังเหลืออยู่ คนที่รอดชีวิตรู้ว่าพวกเขานั้นไม่ใช่คู่มือของชายสวมชุดสีฟ้า และสูญเสียกำลังใจในการต่อสู้ไป พวกเขานั้นโยนเข็มขัดมิติของตัวเองทิ้ง แล้วหนีออกไปทุกทิศทุกทาง แทนที่จะไล่ตามพวกนั้นไป เซียนปัตตภีก็เริ่มเก็บเข็มขัดมิติและเอาป้ายทั้งหมดออกมาจากมัน เจียนเฉินกระโจนจากยอดเขาที่สูง ห้าสิบ เมตร ไปที่ชายผู้นั้นอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ชายผู้นั้นจับได้ถึงการมีอยู่ของเจียนเฉินที่เข้ามาใกล้เขา ชายคนนี้ก็บอกได้ทันทีว่าคนที่กำลังเข้ามาเนี่ยเป็นจอมยุทธที่อยู่ในระดับสูง เมื่อรู้สึกได้อย่างนี้แล้ว ชายคนนี้ก็เก็บป้ายไว้มากขึ้น เจียนเฉินก็ลดระดับลงจากยอดของภูเขาอย่างรวดเร็ว เพื่อไปที่ชายวัยกลางคนคนนี้ ในไม่กี่อึดใจเขาก็เดินทางไปได้กว่า ห้า กิโลเมตร และเขาก็แทงกระบี่ของเขาไปที่ชายคนนี้อย่างรวดเร็ว ชายคนนี้เก็บป้ายจากเข็มขัดมิติยังไม่ทันหมด และเขาก็เอากระบี่ยาวออกมาแล้วก็เสริมกำลังมันด้วยพลังเซียนธาตุลมก่อนที่จะฟันมันไปที่เจี้ยนเฉิน อาวุธเซียนทั้งสองปะทะกันทำให้เกิดคลื่นกระแทกจากการปะทะ คลื่นกระแทกรุนแรงมากจนทำให้เกิดรอยแยกเป็นรูปใยแมงมุมที่ใต้เท้าของพวกเขา แค่เพียงการโจมตีเดียว เท้าของเจี้ยนเฉินนั้นก็โจมตีออกไปที่ชายวัยกลางคน กระบี่วายุโปยของเจี้ยนเฉินนั้นก็ส่องแสงรางๆ ในขณะที่เขาฟันไปที่ชายคนนั้นสามครั้ง สายตาของชายคนนั้นเป็นประกายเคร่งเครียด ก่อนที่เขาจะตะโกนออกมา ช่างเป็นเพลงกระบี่ที่งดงามอะไรเช่นนี้ กระบี่ของเขาเปล่งแสงและป้องกันกระบี่ของเจี้ยนเฉินเอาไว้ ด้วยพลังเซียนธาตุลมของเขาทำให้ความเร็วของชายคนนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าเจี้ยนเฉินเลย การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของนักสู้ทั้งสอง และกระบี่ของพวกเขาทำให้หินและพื้นดินใกล้ๆแตกออก ในขณะที่ลมแรงก็กระจายออกมา กระบี่ในมือของเจี้ยนเฉินเคลื่อนไหวเร็วขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่วิถีกระบี่ของเขาก็แปลกขึ้นเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงในวิถีดาบที่รวดเร็วนี้ทำให้แม้แต่เซียนปัตตภีธาตุลมรู้สึกเคร่งเครียดอย่างมาก ในขณะที่เขาป้องกันกระบี่ที่ทำให้เขาเสียเปรียบขึ้นทีละน้อย แต่ละการโจมตีใบหน้าของชายคนนี้ก็เคร่งเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่คิดว่าจะพบคนที่หนุ่มและมีความสามารถเช่นนี้ในวันนี้ แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะอายุยังน้อย แต่เขาก็สามารถกดดันเซียนปัตตภีวัฏจักรที่ห้าได้อย่างมาก ทันใดนั้นเอง กระบี่ของเจี้ยนเฉินก็กลายเป็นภาพเบลอ แล้วมันก็เปลี่ยนไปเป็นภาพติดตาหลายภาพทันที มันมากมายจนปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า แล้วก็ล้อมชายผู้นั้นเอาไว้ ชายคนนี้บินถอยไปด้วยท่าทางที่เคร่งเครียด ในขณะที่กระบี่ในมือของเขาก็เปล่งแสงสีฟ้าออกมา เขาชี้กระบี่ขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วตะโกนออกมา วายุกระหน่ำ แสงสีฟ้าบนกระบี่กระจายออกไปเป็นพันๆชิ้น ก่อนที่จะหลอมละลายไปในอากาศ ทันใดนั้นเองทั่วทั้งบริเวณก็ระเบิดขึ้น ในขณะที่หินทั้งหลายก็เริ่มลอยขึ้นไปในอากาศ ก่อนที่จะเกิดเป็นพายุที่ล้อมเจี้ยนเฉินเอาไว้ตรงกลาง เจี้ยนเฉินนั้นรู้สึกเหมือนถูกกักขัง และเหมือนกับว่าพายุพยายามที่จะดึงร่างของเขาออกไปทุกทิศทุกทาง เหมือนว่ามันพยายามพัดเขาลอยขึ้นไปในอากาศ อย่างไรก็ตาม เจียนเฉินนั้นก็ยึดอยู่ที่พื้นและไม่ขยับเขยื้อนจากจุดนั้นเลย แม้ว่าเขากำลังเจอแรงดูดจากพายุ แต่เจี้ยนเฉินก็บังคับให้ตัวเองนั้นอยู่กับที่ ถ้าขาใดขาหนึ่งของเขาลอยขึ้นไป ร่างทั้งล่างของเขาต้องถูกส่งขึ้นไปบนท้องฟ้าแน่ๆ กระบี่ของชายคนนี้ส่องแสงออกมา กระบี่ยังคงชี้ขึ้นไปบนฟ้า แล้วเขาก็ตะโกนขึ้นมาอีกครั้ง ระบำวายุ หลังจากที่สิ้นเสียงสั่ง พายุก็พัดเร็วขึ้น มันเหมือนกับว่าสายลมเป็นกระบี่ที่กำลังเฉือนร่างของเจี้ยนเฉิน เสื้อผ้าของเขาถูกเฉือนขาดออก และร่างของเขาก็มีรอยเฉือนเล็กๆเต็มไปหมด เลือดก็เริ่มไหลออกมาจากร่างของเขาแล้วก็พุ่งไปในอากาศ ใบหน้าของเจี้ยนเฉินเคร่งเครียดขึ้น ในขณะที่เขาก็เห็นบาดแผลปรากฏขึ้นมา ความแข็งแกร่งของชายคนนี้เหนือกว่าที่เขาคาดเอาไว้ พูดได้ว่าชายคนนี้เป็นเซียนปัตตภีที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขานั้นเคยเจอมาจนถึงตอนนี้ ฮ่า ทันใดนั้น เจี้ยนเฉินก็คำรามขึ้นไปในท้องฟ้าด้วยเสียงอันดัง ที่ทุกคนที่อยู่ในรัศมีสิบไมล์ต้องได้ยิน พลังเซียนระเบิดออกมาจากร่างของเขา เขาออกแรงที่ขาอย่างมากแล้วเขาก็บินออกมาจากพายุอย่างเร็ว จนพื้นด้านล่างของเขาแตกกระจาย เขาชี้กระบี่วายุโปยที่เป็นประกายไปที่ชายผู้นั้น สีหน้าของชายผู้นั้นดูหวาดกลัวขึ้นมา เขาไม่คิดว่าเจียนเฉินจะหนีออกมาจากพายุได้ เขาตั้งกระบี่ของเขาเพื่อรับกระบี่ของเจียนเฉินอย่างยากลำบาก เกร็ง อาวุธเซียนทั้งสองปะทะกันแล้วก็ทำให้คลื่นพลังงานอีกคลื่นลอยออกมา ซึ่งทำให้เจียนเฉินถอยกลับไปหลายก้าว แสงสีฟ้าและสีม่วงสว่างจ้าปรากฏขึ้นรอบๆ กระบี่วายุโปย ปราณกระบี่สีม่วงฟ้าที่รุ่งโรจน์พุ่งออกไปจากกระบี่ราวกับสายฟ้าไปที่ชายผู้นั้น ชายคนนี้กำกระบี่แน่นไว้ใกล้ๆเขา ในเวลาเพียงนิดเดียว ปราณกระบี่แล้วก็กระบี่ของเขาก็ปะทะกันทำให้เกิดรูที่กลางกระบี่ ชายคนนั้นตัวสั่น ในขณะที่เขาคลางออกมาจากลำคอแล้วก็หน้าของเขาก็ขาวซีด เป็นไปได้อย่างไรกัน ชายคนนี้ร้องออกมา ในขณะที่เขาก็มองตาโตไปที่รูบนกระบี่ของเขาด้วยความเหลือเชื่อ เจียนเฉินไม่ได้หยุดเพื่อตอบเขา เขาแกว่งกระบี่แล้วก็ปราณกระบี่สีม่วงฟ้าก็พุ่งไปที่ชายผู้นั้นอีกครั้ง ศัตรูของเขามองไปที่ปราณกระบี่สีม่วงฟ้าด้วยท่าทีตกตะลึง เขารู้ว่าในตอนนี้เขาไม่สามารถป้องกันมันและได้แต่หลบมันเท่านั้น เจียนเฉินพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็แทงกระบี่วายุโปยของเขาไปที่ชายผู้นั้น ชายผู้นี้ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่เขายังมีทักษะการต่อสู้ถึงสองอย่าง ทำให้เขารับมือได้ยาก ถ้าไม่ใช่เพราะปราณกระบี่สีม่วงฟ้า เจี้ยนเฉินก็คงไม่มีความสามารถที่จะฆ่าเขาได้ ชายคนนั้นมองไปที่กระบี่ของเจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่แหลมคม เขาเห็นแสงจางๆของปราณกระบี่สีม่วงฟ้าจากกระบี่ทันที ที่ปราณกระบี่ปะทะกับอาวุธเซียนของเขา เขารู้ว่าเขาสู้ไม่ได้ในตอนนี้ ชายคนนี้เริ่มที่จะหนีอย่างไม่ชักช้าแล้วก็หายไปจากสายตาทันที เมื่อเห็นว่าชายคนนี้กำลังจะหนี เจียนเฉินจึงถอนหายใจออกมา ชายคนนี้เป็นเซียนปัตตภีธาตุลม ถ้าเขาต้องการที่จะหนีเจียนเฉินคงไม่สามารถที่จะจับเขาได้ เจียนเฉินเสียดายในใจ ในตอนแรกเขาคิดว่าเขาคงจะได้กำไรอย่างงามจากชายคนนี้ที่แข็งแกร่งและรอบคอบมาก แต่ในตอนที่คู่ต่อสู้ของเขาเห็นปราณกระบี่ เขาก็หนีไปจากเจียนเฉินทันทีอย่างหวาดกลัว เจียนเฉินมองไปที่ศพที่เหลืออย่างลังเล ก่อนที่จะเลื่อนสายตาไปที่เข็มขัดมิติที่เหลือ ทั้งหมดมีอยู่สามสิบป้าย ถ้าชายคนนั้นไม่ได้เอาป้ายที่เหลือไป มันคงจะมีมากกว่านี้อีกมาก หลังจากนั้นเจียนเฉินก็เดินทางไปที่ภูเขา เพื่อหาคนอื่นต่อ ปัง ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาแต่ไกล ในขณะที่บอลเพลิงที่ปรากฏขึ้นมาจากที่ใดไม่รู้ ก็กำลังพุ่งเข้ามาที่เจี้ยนเฉิน จบตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อค่ะ กับเจี้ยนเฉินนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาก็เหมือนกับว่า <laughs> ปล้นเนาะ ปล้นเอาป้ายมาจากคนอื่นนะคะ นี่คือแบบเออมันเป็นเรื่องราวนะคะ แล้วพระเอกก็ต้องทำเช่นเดียวกัน คนอื่นเขาก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือฆ่าหรือไม่ก็แย่งชิงมาเป็นของตัวเองค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ